เอาละครับผมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Last of Us ใน part ที่ 10 แล้วนะครับผมโอเคก็มาต่อกันเลยนะครับผมจาก part ที่แล้วนะครับ โอเคหลังจากนี้เมื่อ part ที่แล้วนะครับแล้วก็โดนดักปล้นนะครับผม
Come on.
โอเค เปิดประตูตรงนี้ไป
All right, go. See if you can get it propped open with something.
โอเค หาอะไรมา
There's some pretty gnarly stuff in here.
ขั้นไว้
Ellie!
โอเค
Like,
ทีนี้ของมันแบบ เร็ว ยัง มาพูดอีก โอเคผมแม่งเก่งว่ะ แม่งดึงโซ่ไว้เลยเว้ย <laughs> โอเค ดีมาก
All right, I got it, I got it, I got it.
ช่วยกันทำมาหากิน โอเค เดี๋ยวค่อยลงมาเดี๋ยวหนีบมือ โอเค
look.
มีของเพียบเลยเนี่ย ศพก็เพียบเลยนะครับ คือแม่งแบบ ปล้นมาแล้วแม่งก็แบบ เอาศพไว้ตรงนั้นคือแม่งแบบฆ่าอย่างเดียวนะคือแม่งไม่ได้ปล้นเฉยๆ ไอ้โจรพวกนี้นะครับ เป็นโจรที่แบบว่าระยำตำตมมากๆโอเค ได้แบบอาวุธใหม่มาใช้นะครับระเบิดควัน ครับเลยตอนนี้ เดี๋ยวเส้นโหมดไม่อัพดีกว่านะครับเก็บไว้อัพพวกแบบ
Fucking hunters.
ชิปมาสเตอร์อะไรอย่างงี้ดีกว่า
See, this could have been us.
พวกนักล่า โอเค
Yeah.
เกือบไม่รอดแล้วนะครับ
A lot of people that didn't make it.
แม่งดักปล้นแบบกระทันหันมากๆโอเค tourist อะไรวะเนี่ย
I should have turned the damn truck around.
We lived.
อ๋อมันบันทึกไว้นะว่ามันแบบปล้นอะไรทีว่ามันได้อะไรมาบ้าง
Barely. Come on, let's get out of here.
เดี๋ยวรีบเพ่นไปจากที่นี่กันเถอะ โอเคอย่าอยู่นาน แม่งไม่จบง่ายๆแน่ ไอ้พวกนี้คือมันแบบไม่ปล่อยให้ใครรอดไปได้ง่ายนะครับ แม่งจะปล้นเอาให้ได้ โอเคแม่งมีกันอยู่แบบ เพียบเลยเป็นลังเลยนะครับ
How did you know?
No what?
About the ambush.
เรียกได้ว่าอยู่ท่ามกลางหมู่โจรนะครับ ตอนนี้
I've been on both sides.
อยู่นี่ก็มันจะดักปล้นอ่ะก็เคยทำมาก่อน ตอบแบบไม่ลังเลนะครับ <laughs> โอเค คุณฆ่าคนบริสุทธิ์ไปมากเลยใช่ไหม
We'll take that as a yes.
ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับ
Take it however you want.
โอเค ตอนนี้มันจะคราฟของ ได้
Guess this is where the assholes sleep.
โอเค เก็บมาก่อนค่อยคราฟทีเดียว
We slept.
จะได้เก็บมาก่อนนะครับ โอเคตัวนี้มียา โอเคตัวนี้มีหนังสืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวคิดอัปเกรด โอเคประมาณว่าแบบปั๊มยาได้แบบเยอะขึ้นนะครับ 3.3% หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเคครับมีดมา เอาไว้เช็ดคอยพวกโจรพวกนั้นนะครับไอ้พวกเคี้ย จะได้สเตลได้แบบรวดเร็ว โอเคตรงนี้เป็นห้อง อะไรวะเนี่ย มีโต๊ะคราฟของด้วย แจม อันนี้แผนที่เก็บมา อ๋อแผนที่แบบ แผนการหนักปล้นของมัน
Looks like a good spot.
แม่งทำงานกันเป็นทีมมากๆนะครับ โอเค อัปเกรดเลยดีวะ มีอาวุธเยอะเหลือเกินนะครับช่วงนี้ ได้มาหลายอย่างมากๆ โอเค อัพ fire rate ก็คือแบบ อัตราการยิงนะครับ จะได้ยิงได้แบบเร็วขึ้นอะไรประมาณนั้น เดี๋ยว speed up มา อัพนี้ด้วย อัตราการยิงนะครับ อัพ mag มาได้ดีไหมลูกซองอะ โอเค clip capacity นะครับ ความจุกระสุน จัดไป อัปเกรดให้เรียบร้อยนะครับ โอเค กระสุนลูกโม่
This'll do just fine.
โอเค ฟันเฟืองมาเหลืออัพมา โอเค ใช้อย่างคุ้มค่านะครับ อัพแต่ละที ไม่มีเหลือ <laughs> โอเค ตรงนี้ไปไม่ได้ละ ต้องมาทางนี้อย่างเดียวนะครับ โอเค แม่งเอามาเผาไว้เลยเว้ย <laughs> นี่คือแบบ
Oh,
มันจะเหม็นเน่าแม่งก็
I don't think these guys were infected.
เลยเผาเลย
Well, it don't matter. Let's just keep moving.
พวกนี้มันน่าจะเป็นผู้ติดเชื้อนะ ไม่สำคัญหรอก มันต้องไปแล้ว โอเค ไม่มีเวลามาสนใจนะครับ เราจะได้กลาย แบบ
All right.
เดี๋ยวเราจะโดนเผาแบบ
There's the bridge.
พวกมัน
That's our way out of here.
<laughs> โอเค นั่นคือสะพานเป็นทางออกไปจากที่นี่
Hey, Ellie, slow down. Wait for me.
อันนี้ก็รีบแล้วกัน
What?
ช้าก็ ดีรอกันด้วย
Right here.
You let me go first.
เอ๊ะก็รออยู่นี่ไง
Stupid.
ฉันจะเป็นคนแบบเดินนำไปก่อน <laughs> นี่เล่นเดินนำมาเองเลย ยังกับรู้ทาง โอเค ก็ยัง อัพ skill ให้ไม่ได้เหมือนเดิม ต้องเก็บไปเรื่อยตามทางนะครับไอ้ของพวกนี้ ฟันเฟืองเก็บมาผิวปากได้แล้ว
Oh, good. Something else you can drive crazy with.
เจ๋งเลย โอเค มีอะไรที่น่ารำคาญอีกแล้ว <laughs> โอเค มึงจะไปผิวให้ใครฟังวะ โอเค ตรงรถบัสมีศพ
I bet Ellie'd like this.
หนังสือการ์ตูน Termination โอเค Salvage Starlight ชื่อเรื่อง โอเค ตรงนี้มีกระเป๋าของเพียบ จัดมาครับยาได้นี่หว่า เก็บอันนี้มากัน
What happened here?
โอเค โรทอปครับมา เตรียมไม่พร้อม เราจะได้เจอพวกแม่งอีกยาวนะครับ
Your fellow hunters do this?
เพื่อนคุณฮันเตอร์ทำเป็นคนทำใช่
Cute.
ไหม
No, my money's on the military.
เป็นฝีมือของ พวกกองทัพมากกว่า
Why would they mow down all these people?
You can't let everyone in.
โอเค มันไม่ปล่อยใครเข้ามาง่ายหรอก
They kill them?
เอาเพราะมันฆ่าใช่ไหม
Dead people don't get in.
โอเค
They sacrifice the few to save the many.
พยายามฆ่าแบบลดแบบการแบบ ประหยัดแบบเงินของมันนะครับอะไรประมาณนั้นแหละ Save the money ที่มันว่า
Where did you learn to shoot?
มันได้เรียนยิงปืนมาไหมวะ ช่างแม่ง
Thank you.
มาคุยกันนะครับเฮ้ยแม่งเก็บ
You had an entire block.
ของมาให้ด้วยว่ะ
<laughs> You hit nothing.
เจ๋ง
I'm about to hit you.
โอเค
Wow. Yeah, you're really upset.
จะเพิ่งหัวร้อนสิ
Well, if you want some lessons, you know, I'm more than willing to help you out.
โอเคมาคุยกันนะครับ
Yeah, whatever.
ช่างแม่งเถอะ เถียงกันเรื่องแบบยิงปืนไม่แม่นนะครับ โอเค
Where the hell are those guys? They're supposed to be here.
They're on the highway shift.
งั้นเราไปปล้นอยู่ที่ทางด่วน
Another batch of tourists.
โอเค
Fucking gold mine, lucky bastard.
If there's anything you
ว่ามันไม่น่าจะไปนานขนาดนี้นะ
Ain't nothing here.
โอเค
Just keep going.
มีเรื่องนะ โอเค กูนี่แหละฆ่าพวกมึงหมดละ พวกเพื่อนมึงไม่รอดละ <laughs> เตรียมตัวเจอเซอร์ไพรส์ได้เลย เตรียมตัวตามเพื่อนมันไปนะครับ แม่งแบบต้องรอให้มันแยกกันก่อน จะแบบไล่เก็บแม่งทีละตัว โอเค ต้องใช้ธนูอ่ะจริงๆอ่ะ โอเคไอเชี่ยแม่งจะเห็นไอตัวไหนเห็นวะ แม่งหันมา โอเค แม่งมารวมกันละ ป่ารอที่อื่น จะให้มันมารวมกันได้นะครับ มึงได้ยินอะไรไหม เสียงเชี่ยอะไรวะน่ะ ก็เสียงขวดไงควาย <laughs> นี่มึงมานี่เรียบร้อยเพื่อนไม่เห็นรีบแทง โอเค โอ้ยเชี่ยแม่งเห็นแล้ว แม่งหันมาพอดีเก็บช้าไปหน่อยวะ จริงๆน่าจะต้องใช้ธนูนะผมคิดผิดเองเฮ้ยเชี่ยแม่งปาระเบิด ขวด โอเคเชี่ยโลนนะ ใส่หน้ากากด้วยพ่อเป็นโควิดเหรอ
Track him down.
โอเค
Going over this way. Let's check over there.
ไปเช็คเลย โอเค มันยังไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนนะครับปาล่อไปก่อนเรายังได้อยู่ โอเคมันกำลังหาอยู่ ไม่ต้องหาแล้วมั้ง โอเคแม่งไม่หันไปแม่งหันมาแบบ ทางเดียวกัน โอเคเรียบร้อยเพื่อนมึงหันไปแล้ว เอาไม่ใช่ มึงใส่กูเฮียร้อนมึงจะใส่หน้ากากทำเฮียอะไรฮะ เรียบร้อย แต่งตัวโคตรเป็นเอกลักษณ์นะครับ แต่งตัวไม่โคตรแปลกจากเพื่อนมันอะ โอเคเรียบร้อยเหลือมึงตัวเดียวละ เตรียมตัวตามเพื่อนไปได้เลยมึงไม่รอดแน่
Now, you coward.
โอเคนี่มึงทุบแม่งทุบนี่สามเหลี่ยมจับเรียบร้อย ทุบด้วยด้ามปืนไม่มีใครแล้ว เราสามารถจับมันมาเป็นตัวประกันได้ครับเพื่อไม่ให้เพื่อนแบบมันยิงเรา เพื่อไม่ให้เพื่อนมันมายิงเรานะครับก็เลยแบบ สามารถจับได้แต่คือผมไม่ค่อยชอบทำนะครับ ฆ่าแม่งไปเลยดีกว่าง่ายกว่าเยอะโอเค ไป ข้ามรถบัสตัวนี้ไปนะครับ เพื่อไปตรงสะพานตรงนั้นนะครับที่มันบอกตอนแรก โอเคบอกเลยว่า part นี้นี่คือแบบยาวๆแน่นอน สะพานอยู่ไกลมากเลยนะ
We'll get there.
Whoa.
โอเค
Strange seeing a checkpoint with no soldiers.
This is what most zones look like.
นี่เป็นแบบ checkpoint นะครับ
This place has been abandoned for a while now.
โอเค Lost Hill Note ไม่อ่านแล้วกันนะครับ ไปเลยดีกว่า
Give us our rations.
โอเคเป็นแบบ ทางเข้าไปที่แบบเขตอะไรสักอย่างหนึ่งเขตกักกันโรคหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ไง เป็นทางเข้าที่แบบว่านี้มากนะครับ
I hear hunters.
นี่เสียง hunter น่าจะอยู่ข้างในกัน เพียบ
Me too. Just keep it down while we're going through this area, okay?
โอเคแม่งคุยกันอยู่วะ แล้วค่อยย่องไปเก็บแม่ง โอเคนี่ไง อีกตัวหนึ่งมันเดินมานะครับ โอเค เตรียมปืนไว้ เผื่อเอาไปจ้าเอแม่งพอดี <laughs> จะยิงทัน เนี่ยมาคุยกันอยู่ รอมาคุยกันให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วค่อยแบบไล่เก็บแม่ง โอเค มาคุยกันเรื่องอะไรวะเนี่ย โอเค3ตัวว่ะข้างหน้า จริงๆปาระเบิดไฟก็ได้นะ แต่คือไม่เอานะเดี๋ยวแม่งแตกตื่น แต่แม่งมารุมเรากันหมด ผู้หญิงคนนั้นโดนฆ่าแล้ว ฆ่าหมดนะพวกนี้ ระยำต่ำตมที่แท้ทรู มาแล้วตัวหนึ่ง มันก็ต้องโดนฆ่ามั่ง <laughs> โอเค เรียบร้อย อยู่คนเดียวคือมึงตาย <laughs> หลับไป แบบเงียบๆ โอเค อีกตัวหนึ่งจะอยู่อีกฝั่งนะครับเราค่อยๆย่องไป นี่ไง เดี๋ยวเราจะรอแม่งมาดิ ไม่อยากย่องไปครับ เดี๋ยวแม่งเห็นมันตอนนั้น รอมันเดินมาเอาเองดีกว่า จะได้แบบเก็บมันได้ง่ายกว่า ให้มันเดินมาหาเราเอง ไม่ต้องเดินไปหามัน โอเค หันหลังไหม อ้าว เสร็จกูอย่างงี้เฮียโล้น มึงเต็มตัวตาย หันหลังเท่ากับไม่รอด เรียบร้อยหลับไป มีล้นหลายตัวแล้วเกินเกมนี้ โอเค เก็บขวดมาไว้ปลาล่อ ตรงนี้มีอีกหนึ่งตัว ค่อยๆย่องเข้าไปนะครับ เราอยู่เพราะว่ามันแบบหันหลังอยู่ โอเค สวยอย่างนั้นแหละ มึงเดินไป มึงอย่าหันมานะ โอเค เดินไป เฮ้ยมันเห็นปะวะ ไม่เห็นว่ะเรียบร้อย รวบทัน เกือบเห็นนั่นแหละ หลับไป อยู่ที่ร่มมึงจะแบบคุมทำไมวะ คุมหัว ใส่ฮูดนะครับ ถึงว่าแม่งหัวโล้น <laughs> ใส่แต่ฮูด เกี่ยวปะวะ <laughs> โอเค ข้างในแม่งมีอีกบานเลยวะ เดี๋ยวค่อยแบบย่องเข้าไปนะครับต้องใช้ธนูแล้วแหละ หรือแบบ แต่แบบเปิดแม่งเลยเลยการแบบว่าใช้อันนี้นะครับระเบิดไฟ ยังไงก็ง่ายดีเหมือนกันเผาแม่งรวมไปเลย
New head honcho.
เอาเลยปะ
Same bullshit talk.
ระเบิดไฟเรามีอยู่แล้วนะครับ
I don't know. Now that we have enough people.
จัดไป 1 EA มันเห็นไม่เป็นไรยังไงมันก็ตายอยู่ดี <laughs> เห็นแล้วไงวะ เราคว้างทันอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้แดกกูหรอกเรียบร้อยแม่งแบบเริ่มเดินหาแล้ว โอเค ฟังนะไม่มีกี่ตัว ยังไงมันดูศพเพื่อนมัน เราจะได้ปลายแบบอีกหนึ่งอันนะครับโหแม่งแยกกันละ โอเค ขวดล่อไปก่อน มันจะได้แบบมารวมกันนะครับ มันจะมาหรือเปล่า มาแค่ตัวเดียวอ่ะ ไอ้พวกนี้แม่งฉลาด โอเค แต่เมื่อกี้นี่มึงโดนเผาได้ง่ายเลย <laughs> ฮานูอ่ะน่าจะได้อยู่นะ ใช่แม่งไปละ เดี๋ยว มันเดินมาแล้ววะ เดี๋ยว ต้องรีบฆ่าแม่งละ หลบมาก่อน ใช่แม่งเกือบเห็น โอเคมันเดินมา เตรียมรวบ นี่เรียบร้อยรัดคอ ได้อยู่ โอเคเพื่อนมายังวะ ยังโอเค ต้องรีบเพ่นแล้วนะครับแต่เพื่อนแม่งมา โอเค มาอีกฝั่งหนึ่ง ใช่แม่งมาแล้ว
I got him!
ไอ้เชี่ยโดนไอ้เรียบร้อย ทืบแม่งไอ้สัตว์ คุยแล้ว โอเคเก็บไม้เบสบอลมา น่าจะใช้ดีกว่าเอ้ยเชี่ยแม่งยิง หลบมาไอ้เชี่ยแม่งโดน โอเค มึงเอาเหรอไอ้เชี่ยแม่งหลบได้โดนรอบนี้โดน มีโยกหลบ ห้องเป็นเดอะแมทริกเหรอ เรียบร้อยตาย หลบยังไงมันก็ตายอยู่ดี โอเค แต่ใช้ลูกซองละ แม่งต้องได้บูแล้วแหละอย่างเงี้ย โอเคแช่ฝั่งนี้แม่งยิง โอเค โดดลงมาก่อน ไอตัวระเบิดไฟเรียบร้อยมึงไอสัตว์ไม่ตายด้วยอยู่ไกลไปลูกซองมันต้องใกล้กว่านี้นะครับ เฮ้ยเอลลี่โดน มึงทำเด็กเหรอไอพวกเวนเรียบร้อย ได้ระเบิดไฟมาใช้ฟรีๆนะครับทดแทนไป โอเคหมดยังเฮ้ยยังไม่ละสองตัว ตรงนี้ตัวหนึ่งเก็บมันก่อนเลย โอเค มาลบก่อนนะครับ ยังวิ่งมาละไอเชฟแม่งเปิดก่อนเลยมึงเปิดอะไรสัตว์จากมาเป็นบอลไม่เยี่ยมึงไอสัตว์ เติบแม่งไอสัตว์ยันหน้านะครับ โอเค มันใช้ลูกซองมาเฮ้ย ปืนเหมือนเราเลยนะครับ โอเคแต่เราแม่นกว่ามัน แม่งวิ่งทั่วเลย โอเค เราจะไปข้างหลังมันนะครับ เข้าข้างหลังแม่งเลย นะครับ ต้องเล่นอย่างนี้แหละ ค่อยๆแบบ รอบเข้าไปฆ่ามันนะครับ เชฟแม่งก็วิ่งไม่หยุดเลย <laughs> พ่อมึงดีดม้าเหรอ <laughs> ดูมันวิ่ง อยู่ไม่สุขเลยนะครับ มันจะระแวงอะไรขนาดนั้นวะ โอเคเริ่มนิ่งแล้ว โอเค
Search after us. Check over there.
โอเคมันเริ่มแบบบอกเพิ่มแล้ว เช็คเคลียร์อะไรมึง เดินเช็คงี้นี่คือแบบ ยังไงมึงก็ตาย ธนูเลย ใช้ธนูเลยเหรอวะมาขนาดนี้แล้วคือแบบไม่ต้องใช้แล้วมั้งเนี่ย แม่งรู้กันหมดแล้วนะครับ โอเคแม่งมาแล้ว โอเค อ้อมหลังมันไป มึงอย่าหันมานะ เรียบร้อยเสร็จกูไอสัตว์มันจะยิงใครเมื่อกี้เนี่ย โอเคเรียบร้อย มีปืนแต่โง่ก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ โดนฆ่าได้ง่ายเหมือนกัน โอเคหมดหรือยังวะเนี่ย มันเสียงมันจะเงียบไปแล้วนะครับ โอเค เราไม่มีอะไรไปปาล้อมเลย นี่ไงเก็บขวดมา เก็บติดตัวมาไว้นะครับ แม่งไส้ไหลเลยไอเชี่ยแม่งแบบทำแบบโคตรโหดอะ ค่ายนี้แม่งแบบทำเกมแบบได้ทุกแนวจริงๆว่ะ แบบ ผิดกับ Uncharted มากๆนะครับนี่ขนาดค่ายเดียวกัน Rockstar แบบยังแบบทำเกมแบบคล้ายๆกันแบบ หลายเกมนะแต่ว่าค่ายนี้คือแบบทำเกมแบบไม่ซ้ำกันเลย ค่าย Naughty Dog เนี่ยนะครับ โอเค แม่งเริ่มแบบเช็คแล้วต้องรีบเข้ามา เปิดล็อกเกอร์ แล้วก็รีบโดโอเค เก็บอะไรได้เก็บมานะครับตอนนี้ อะไรวะเฮ้ยจะเพิ่งอ่านดีกว่าวะ แม่งรอดักช้อนเราอยู่ โอเค เก็บเอาไว้ก่อน เดี๋ยวแม่งมาตอนกำลังอ่านพอดี ไม่เอานะครับ บวกกับแม่งไปก่อน พวกแม่งเยอะมาก โอเค ไม่มีแล้วตรงเนี้ย น่าจะเหลือแค่ข้างบนนะครับ มันไม่ลงมาข้างล่างหรอก โอเค ต้องขึ้นไปล่อแม่งข้างบนแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมของให้พร้อมก่อน โอเค เรียบร้อยครับมีดมา ไว้จิ้มคอแม่ง โอเค วางระเบิดดักไว้แม่งเลย ไม่เอา จะปั๊มยาไม่ได้จะวางระเบิด ไอ้เชี่ย กดแล้วว่ากด R2 โอเค ไม่ได้เล่นนานลืม จะเปลี่ยนอาวุธก่อน โอเค ยายังไม่ต้องนะผมว่า เหลืออันเดียวเอาไว้ใช้แบบตอนจำเป็นจริงๆดีกว่า โอเค ขึ้นมาตรงนี้เลย แม่งอยู่กันเป็นดง บอกเลยว่า ต้องแบบ สเตลสุดๆนะครับ เตรียมธนูไว้รอเลย ปาขวดล่อ ไปดูใช่พ่องปะ พ่องเรียกหรือเปล่า <laughs> โอเค มันไปดูยังวะ มันไม่ไปอ่ะไอ้เหี้ยมึงแบบ มึงจะกลัวเหี้ยอะไรวะ เรียบร้อย มึงอยู่นิ่งๆ โอ้เชี่ยแม่งไม่อยู่นิ่งเลย เสร็จกูไอสัตว์จะหาใครอ่ะ
Oh man.
เรียบร้อยเจอศพเพื่อนมันพอดี ช่างแม่ง ยังไงมันก็ไม่รู้อยู่ดีนะว่าเราแบบว่าอยู่ไหน หาเราไม่เจออยู่ดีว่าง่ายๆแต่แม่งลงมาแล้ววะ เมื่อกี้เกือบเจอแล้ว โอเคเดินไปแล้ว แม่งก็ยังไม่รู้ว่าเพื่อนมันตาย ของจริงไม่น่าจะแบบเห็นแล้วอะ <laughs> แต่ก็ดีแล้ว เซอร์อย่างนี้แหละ จะได้แบบเล่นไปง่ายๆ เอ้ยมันเห็นแล้วเหรอ เห็นแล้วไง มึงก็ต้องตามเพื่อนไปอยู่ดี มึงเอาไปเลยเรียบร้อย ประหยัดเงินญาติ ฌาปนกิจแม่งเลย <laughs> ระเบิดไฟนะครับ เยียวยาทุกสิ่ง โอเค แม่งแบบหนีกระเจิงเลย <laughs> เหี้ย เป็นของจริงผมก็หลอนเหมือนกันนะยืนดีๆแบบระเบิดไฟปามาอย่างนี้นะครับ <laughs> โอเค เรียบร้อย เป็นการแบบทำให้มันแบบแตกตื่นนะครับ เราจะได้แบบอาศัยจังหวะชุลมุนอะไรประมาณนั้น ในการเข้าไปเล่นแม่ง นี่เหลืออยู่2ตัวนะครับ เราเผาเพื่อนไปแล้ว เหลืออยู่แค่2ตัว เท่ากับตัดกำลังไม่ได้เยอะนะครับ สู้ไม่ยาก โอเค ไม่ค่อยย่อง รอจังหวะมันหันหลังไป ธนูยิงแม่งเลยนะครับ แม่งไม่หันจริงๆว่ะ มึงหันให้กูหน่อยก็ได้ โอเค
Rifle.
เรียบร้อย แม่งแบบไม่หันหลังเลยโอเคจังหวะนี้ได้อยู่ เรียบร้อย
Fuck.
เหลืออีกตัวหนึ่งเริ่มใช้ธนูเป็นแล้วนะครับ โอเคเพื่อนมึงตายแล้วแหละ มึงก็เตรียมตัวตามเพื่อนไปเลย โอเคให้มันไปดูนะครับไม่ต้องละ ได้อยู่เรียบร้อยปักเข้ากลางอก
That was too damn close.
เกือบแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
The edge of the universe and back.
โอเค
Endure and survive.
ทำหนังสือการ์ตูนที่บอก
Savage Starlight.
หนังสือการ์ตูนซาเวสตาร์ไลท์ตัวละครบอก อดทนเพื่ออยู่รอด
The big battle.
น่าจะประมาณนั่นแหละ
Endurance.
อดทนและอยู่รอด
Yeah.
ใช่
Okay.
เด็กแค่ เป็นเด็กที่แบบ รู้จักแบบ หยิบข้อคิดจากการ์ตูนมาใช้อะไรแบบนั้น โอเคเอลลี่แม่งสุดยอดว่ะ โจเอลถึงกับพูดตามนะครับ โอเค ตายหาหมด คนบ้าเลยมาคนเดียวเก็บทั้งกองทัพ
Man.
สองคนนะครับ
Look. You said no.
แต่ตัวแบบ แต่เด็กที่มาด้วยก็แบบไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่ โอเค
Yeah, anyway.
ไปต่อเลยออกทางไหนวะเนี่ย หาของก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบไป โอเค ผมจำได้มันมีของอยู่ในนั้นอยู่นี่หว่า โอเคเต็มลูกซองมา ตรงนี้ออกได้ปะ เฮ้ยตรงนี้มันจะใช่เหรอวะ มันทางที่เราขึ้นมาปะไม่ใช่ว่ะทางตันออกไม่ได้ มันต้องไปอีกทางหนึ่งนะครับ ทางนี้ไม่ใช่ โอเค มาผิดเอาเราไม่หลบไปแล้วเฮ้ย มายืนอยู่ได้ จะขึ้นเนี่ยไม่หลบเนี่ยตรงบันไดมันหลบไม่ได้หรอวะ กูลงก่อนก็ได้ <laughs> ให้มันเดินลงมาตามเอามึงไม่เดินลงมาอีก โอ้อะไรเนี่ย ข้อเสียที่เห็นได้ชัดของเกมนี้เลยนะครับ โอเค การเข้ามาของ AI คือแบบเกะกะมากๆ เนี่ยครับเป็นแบบ เห็นได้ชัดมากๆยังผิวปากชิวๆไม่หลบกูเลยเหรอเฮ้ย โอเคให้มันแบบว่าเดินออกมานะครับเราจะแบบขึ้นไปได้เพราะว่ามันแบบอยู่ตรงบันไดแม่งแบบเดินหลบไม่ได้ โอเค เอาเลยมาแล้วเกมมันกี่ปีมาแล้ว ภาค2นี่น่าจะแบบแก้หมดแล้วนะครับไอ้พวกแบบระบบอะไรเงี้ย ภาค2ผมเล่นแน่นอนนะครับแต่อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ ยังไม่มีตังค์ซื้อเกมอื่นมาเล่นก่อนตอนนี้คือแบบมันมีแบบ จากโปรลดราคาในแบบ PS4 แล้วนะครับเหลือ900ผมอาจจะซื้อมาเล่นเลยนะหลังจากจบภาคนี้นะครับ ก็ต้องดูก่อน โอเคผมเล่นแน่ๆถึงแม้จะแบบรู้แบบเนื้อเรื่องหมดแล้ว นะครับจะเป็นอะไรไปนะครับรู้แล้วก็เล่นได้ โอเคก็สำหรับ The Last of Us ใน part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าครับผมสวัสดีครับ